พุทธเจ้าทั้ง 5 พระองค์นะฮะและในการนี้นะครับก็เพื่อถวายนะฮะความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 15 นาทีนะครับในการนะที่เราจะได้ชมนะครับแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับอย่างที่ได้เรียนบอกนะครับว่าถ้าเราไม่ดูในครั้งนี้นะครับเราก็ไม่ทราบว่าอีกกี่ครั้งนะฮะอีกกี่ปีนะฮะนานตราบนานเท่าใดนะครับที่เราจะได้รับชมความงามความวิจิตรนะฮะความที่นะฮะได้รังสรรค์นะครับและก็ได้บอกเรื่องราวนะครับประวัติความเป็นมาของนะฮะพระมหาเจดีย์ทั้ง 5 พระองค์นะครับตรงนี้นะครับว่าจะนะเป็นของนะท่านไหนบ้างพระองค์ไหนบ้างนะฮะรัชกาลไหนบ้างนะฮะเนาะนะเพราะหลายๆท่านก็อาจจะมาว่าอาจเกิดความสงสัยว่าพระมหาเจดีย์นี้นะครับเป็นของนะพระองค์ไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ทราบนะครับบอกเรื่องราวนะครับประวัตินะฮะการก่อกำเนิดของพระมหาเจดีย์5 พระองค์นี้นะครับเล่าเรื่องราวนะครับเป็นนะในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียงนะฮะสุดยอดมากๆนะฮะขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับตอนนี้ท่านไหนที่เดินอยู่ตรงบริเวณวัดพระเชตุพนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเราก็ยังจะมีการแสดงแสงสีเสียงแล้วนะตอนนี้นะครับทีมงานนะครับก็ได้แจกในส่วนของเทียนนะครับท่านไหนไม่ได้นะครับยกมือขึ้นได้เลยนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะนำไปให้นะครับ แต่ถ้าได้ไม่ครบไม่ต้องตกใจนะครับหลังจากนะฮะที่นะฮะเราได้นะครับเข้าไปด้านในแล้วนะฮะถ้าเทียนที่เราถือไปไม่พอก็อาจจะคนไหนที่จุดแล้วนะก็ส่งต่อให้เพื่อนนะครับเป็นการจุดต่อไปนะฮะอย่างที่ได้เรียนบอกนะครับว่านะเราจะจุดให้ครบนะฮะทั้งหมดนะครับ 26,469 นะฮะผางประทีปนะครับเพื่อเทียบเท่าวันนะฮะที่พระชนมายุนะฮะเทียบเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งในการครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่านะเป็นสิริมงคลต่อตัวเราและก็กับครอบครัวด้วยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับและเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้รับชมนะครับต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะฮะท่านไหนที่นั่งอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับเนื่องจากว่านะเรามีพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับมาร่วมในส่วนของการรับชมในครั้งนี้ด้วยนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขออนุญาตว่านะฮะอย่ายืนนะครับตรงบริเวณใกล้ๆเนาะขออนุญาตนะฮะเป็นการนั่งนะครับนะเพื่อให้เกียรตินะครับนะฮะในส่วนของพระคุณเจ้านะครับทุกๆรูปเลยนะฮะ แล้วก็นอกจากนะครับการแสดงแสงสีเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงเวทีนะฮะตรงบริเวณฝั่งด้านหลังของนะองค์พระเจดีย์นะครับเราก็ยังจะมีการแสดงนะครับต่อจนถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะฮะในทุกๆวันเลยนะฮะโดยประมาณนะครับยังไงก็เสร็จจากตรงนี้แล้วก็ค่อยไปตรงเวทีนู้นนะฮะ แล้วก็ท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับอย่างที่บอกนะครับว่างานของเรานะครับมีทั้งนะการแสดงศิลปวัฒนธรรมร้านค้าให้ทุกท่านได้ช็อปชิมชมนะฮะการแสดงการสาธิตนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะจากโคกหนองนาหมู่บ้านศีลห้ามากกว่า300ร้านค้าเลยนะฮะที่กระจายอยู่ตรงบริเวณวัดพระเชตุพนของเรานะครับอยากบอกว่าอยากให้ทุกท่านได้ให้กำลังใจนะครับกับบรรดานะฮะพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายภายในงานของเราด้วยนะครับและเชื่อได้เลยว่าบางร้านนะครับตั้งใจมานะฮะเพื่องานนี้และการนี้โดยเฉพาะด้วยนะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าระหว่างที่เราทำการแสดงนะครับขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับว่าเราจะไม่นะครับเดินนะฮะลัดนะครับตรงบริเวณด้านหน้านะฮะที่เป็นลานนะครับสำหรับการแสดงนะฮะสำหรับการแสดงนะครับเพราะว่านะครับเราจะมีนักแสดงนะครับออกมาด้วยและท่านไหนที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าขอความร่วมมือว่านั่งกับพื้นเนาะนะเพราะว่าถ้าเรายืนแล้วปุ๊บนะฮะ จะไม่นะฮะจะไม่ได้เห็นนะฮะด้านหลังจะไม่ได้เห็นนะครับสักครู่เดียวนะฮะ นะครับ และตอนนี้นะครับบอกว่าไม่อยากให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอนานนะครับอีกอึดใจเดียวนะครับเราจะเข้าสู่นะครับในส่วนของนะฮะการแสดงในครั้งนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ พร้อมหรือยังครับสำหรับที่เราจะดูโชว์นะครับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรานะครับกับงานนะครับเฉลิมพระเกียรตินะฮะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ 26,469 วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับและตอนนี้การแสดงของเราก็พร้อมแล้วนะครับขอนำท่าน นะฮะเข้าสู่นะการรับชมกับการแสดง ตำนานพระมหาเจดีย์ 4 รัชกาลครับเชิญรับชมครับ
อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ ลงเรือ สิงหาดรางรัฐบาน เจิดลา บุญเพลงพระหากสัน ศาสตร์รุ่งเรืองแผ่ บังอบายเบิกฟ้า ฝึกฟื้นใจเมือง
ผู้เลิศล้ำ ค้ำแดนไตร และขอนำทุกท่านย้อนไป เมื่อครั้งอดีตกาล ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ปีพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรง
นักรบของเราก็จะอยู่ในงานตลอดค่ะ ก็เพื่อนักท่องเที่ยวจะถ่ายรูปด้วย
เรากำลังจะออกไปแล้วนะคะ ทางนี้ออกได้
เล่นกันดี ภาษาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ถือออกนอก
To jest naprawdę, naprawdę jest kurde, pojedliśmy trochę, a to wszystko jednak powoduje
Tak, gdzieś tam pikantne i ten. No.
Ale jest taka różnorodność oczy, to jeszcze próbowałem.
น้ำตาล